อธิบายหน่อย
แต่ว่าน่าจะเพาะสต๊อกใน
อ๋อ
ในถุงไม่ก่อนครับ
อืม
แล้วก็เอามาเป็นยอด
สต็อกมันขายต้นเท่าไหร่
ปกติทั่วไปก็ยี่สิบถึงยี่สิบห้าแล้วแต่ขนาดต้นครับ
อ๋อสต็อกมัน
ต้นเล็กต้นใหญ่ครับ ครับ
สต็อกมันก็ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาท
ครับ
อืม อ๋อนี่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 
จะคัดเอาเมล็ดใหญ่ๆ
ต้นสต็อก เอาเมล็ดใหญ่ๆเลยอ๋อนี่คือสต็อกมัน
ครับ ครับ
ยี่ถึงยี่สิบห้า
ครับ
พองี้ไว้ก่อน นี่นี่พอไว้หกเดือนเหรอ
อ่ะอันนี้อันนี้สองเดือนเองครับ
นี่สองเดือนอืมนี่สองเดือน
ครับ
นี่สองเดือนเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วก็เอามาเสียบแล้วแต่เลือกจะเลือกพันธุ์ใช่ไหม
ครับ
อันนี้พื้นเมืองเหรอ
ครับ
โอเคแล้วพันธุ์ที่ปลูก
รวบรวมแล้วก็ทรงนี่มีแม่สายครับ
ตลาดแม่สาย
กับเอ่อตลาดใหม่อะครับไอ้
ร้านไทย
ร้านเมืองอะครับ
อ๋อตลาดร้านเมืองโอเคโอเครับไม่อั้นเลยใช่ไหม
ครับ ตอนนี้ตลาดยังมีความต้องการสูงอยู่ครับ
โอเค โอเคโอเคอ่ะ อันนี้จะส่งเสริมปลูกอะโวคาโด
ครับ
แล้วก็อ๋อองุ่นดำไร้เมล็ด
องุ่นดำไร้เมล็ดครับ ครับ
ขายกิโลเท่าไหร่
เอ่อเมื่อก่อนขายกิโลสองร้อยแต่ช่วงหลังมานี่องุ่นจีนเข้าราคาถูกผมก็ขายประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบนะครับ
ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบใช่ไหม
ขนาดถูกเรื่องร้อยยี่สิบนะ
ครับ
อ๋อ แล้วปลูกกี่เดือนนะ
แปดเดือนครับ
แปดเดือนแต่ปลูกปลูกนี่คือเราต้องใช้ต้นตอเสียบยอดหรือไง
ครับ เสียบยอดเหมือนกันครับ
อ๋อต้นตอนี่เพราะต้นตอก่อน
ครับ อ่ะต้นตอนนี้ใช้องุ่นป่าครับ
องุ่นป่าตรงนี้นะ
แล้วก็เอาพันธุ์ดีมาเสียบยอดครับ
อืมนี่นะองุ่นป่าองุ่นป่านี่กี่เดือนนะ
ครับ องุ่นป่าก็ประมาณห้าถึงหกเดือนนะครับ
ห้าหกเดือน
ครับ
นี่องุ่นป่าเลยครับ
อืม นี่องุ่นป่าไหม
อันนี้ต้นนี้มันน่าจะมีปัญหาครับ ผมเลยตัดให้มันแตกใหม่ครับ
อืม อืม
เพราะว่าเพราะว่าตรงนี้ปลูกมาสิบปีแล้วองุ่นนะครับ
องุ่นป่า อืม องุ่นป่าอันนี้ปลูกมากี่ปีละ
สิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้วนะอันนี้ไง
ต้นต้นใหญ่ๆเนี่ยสิบปีแล้วครับ
อ๋อเนี่ยองุ่นมีกี่ต้นปลูกที่นี่
รดน้ำเป็นประจำไม่เคยนั่นเลยนะ
อันนี้ปลูกยี่สิบสี่ต้นครับ
ยี่สิบสี่ต้น
แต่ปีรดน้ำเป็นประจำ
ครับผม
อืม มีองุ่นมีอะไรที่แนะนำอีกเรื่ององุ่น
มั่งมั่ง ไม่ต้องรดเพราะคนตกประจำ
ครับ
องุ่นนี่ต้นต้นขายพันต้นเท่าไหร่
ต้นละสองร้อยครับ
อืมเสียบยอดแล้วใช่ไหม
เรียบยอดแล้วครับ แต่ช่วงหลังไม่ค่อยได้ทำเพราะองุ่นมันเป็นกระแสครับ
อืมช่วงหลังมาทำอะโวคาโดใช่ไหม
ครับ
อืมอะโวคาโดนี่มีสต็อกนี่ประมาณกี่กี่กี่ต้นแล้วเนี่ย
สต็อกได้เห็นต้นใหญ่ตัวนี้เตรียมไว้ร้อยต้นนะครับ เมื่อก่อนทำเยอะครับเป็นสองสามพันต้นนะครับ
อ๋อ อืม
ตั้งแต่มีโควิดมามัน ไม่ค่อยได้ขายครับ ขายก็ขายได้ยากครับ
อ๋อ อืมโอเค
ครับมะขะเนียครับ
พันธุ์บัคคาเนียอ๋อ
เอ่อจะได้เก็บประมาณ
อายุกี่ปี
อันนี้อายุต้นสามปีครับ
อ๋ออายุต้นสาม
จะได้เก็บเอ่อกลางเดือนกันยากลางเดือนหน้าครับ
อ๋อนี่ลูกมันนะ
ครับ
น้องเนี่ยถ้าไปปลูกภาคใต้พันธุ์นี้ได้ไหมเนี่ย
ปลูกพันธุ์นี้ได้ครับ
บัคคาเนีย
ที่จริงถ้าอะโวคาโดทั้งหมดผมชอบพันธุ์นี้ที่สุดครับ
บัคคาเนียเนี่ยนะ
โตเร็วติดลูกดกครับ
อ๋อ
โตเร็วมาก
บัคคาเนียอ๋อ
ต้นอายุหกปีนี่ต้นนึงได้ประมาณสองร้อยโลต่อต้นครับ
อืม อืม
สองร้อยโลถึงนะครับ
อันนี้บัคคาเนีย
จริงเหรอ
ครับ
อืม
โอ้
แล้วอายุต้นมันนาน
ต้องสั่ง
นี่สามปี
ครับสี่สิบปีห้าสิบปีถึงนะครับ
ตายละ
อืมนี่ต้องใช้ไม้ค้ำเนาะโอ้
เรียกถ้าจะส่งไปภาคใต้เนี่ยส่งยังไงนี่
อืมส่งทางรถทัวร์
ไม่รู้ว่าไปรษณีย์มัน
เออมันจะรับก่อนนะ
อืม
ครับ
ไล่ไปปลูกที่บ้านเหรอ
อืมเออลองลองปลูกที่บ้านสิเอง
อืม อืม
อาทิตย์มันของแล้วอาทิตย์เอาไปปลูกเหรอ
อืม
แต่อันนี้มันยังไม่แก่จัดครับ
สิบตัวอย่างเงี้ยไอ้เหรอ
อืม
ราคาขายหน้าสวนอยู่ที่หกสิบบาทครับ
อืม
พันนี้กับบางคนเนี่ย
บัคคาเนีย
บัคคาเนียนะครับ
อืม
ประมาณสามลูกโลครับ
อืม
คือ
เก็บเดือนไหนนะ
น้องเขาให้ไปตอนนึงนะ
นี่เก็บกลางเดือนกันยาครับ
กลางเดือนกันยานี่ใช้เวลาปลูกสามปี
เห็นบอกโอ้
สามสามปีครับ
สามปี
มันเร็วจังน้องเขาให้
บัคคาเนีย
แล้วอะโวคาโดมันดีอย่างหน้ามันผมแทบไม่ได้พ่นใช้สารเคมีเลยครับ
อ๋อมันไม่มีโรคแมลงเนาะ
ครับ ครับ
อืม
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 นั่นน่ะ
อืมโอเคอะโวคาเนียบัคคาเนียแล้วพันธุ์ไหนอีกออกลูกวันนี้
อ่าด้านด้านนี้ครับพิงเคอร์ตัน
อ่า
ขายปีหน้าสวนที่โลโลร้อยครับ มันจะอร่อยพอๆกับแฮทอะครับ
อ๋อพิงแคนตันอ๋ออืม
เออไอ้นี่มัน
อืม
อันนี้จะรูปทรงนี้
อ่า
อ๋อที่หัวหน้าการต้องการนี่ใช่ไหมพิงแคนตัน
อันนี้อันนี้เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวเดือนพฤศจิกาครับ
พฤศจิกานี่ก็สามปีเหมือนกันใช่ไหม
สามปีเหมือนกันครับ
เอา
อ๋อปลูกแคนแคนตัน
ครับ
อืมสามปีเหมือนกัน
หัวหน้า
อืม
ซื้อได้สองสองพันนั่นน่ะ
อืมไม่พิงแคนตันอืม หัวหน้าล้นหัวหน้าล้น
หัวหน้าโดนปลูกแล้วน่ะ
หัวหน้าล้นปลูกแล้ว สามปีจะต้องได้เก็บผลผลิต
โง่ซื้อเพิ่มอีกเนาะ
อืม อืม นี่พิงแคนตันสามปีลูกมันจะเป็นลูกเหมือนกับลูกอะไรนั่นเนี่ย
อันนี้พันอย่าง
พิงแคนตัน อ่าลูกลูกเขาเรียกลูกน้ำเต้าเนาะ อันนี้อันนี้เอ่อเมื่อกี้บัคคาเนียเนาะ อันนี้พิงแคนตัน
พิงเคอร์ตัน
พิงคันพิง
ปีเหมือนกัน
อ่าพิงเคอร์ตันเหรอ
นี่คือตั้น
อืมโอเค